พี่น้องปองปาย ได้ยินเสียงปากแจ้วๆ อยู่ในป่า
เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกไก่
โอ้ เฮ็ดหยังแม่
โอ้ เก็บเห็ดปวกค่ะ
หลายบ่
จ้า
เสยเสย
สบายดีบ่าวเต้
โอ้ พุ้นน่ะ
โอ้ เห็ดหลายเท่าใด หิมะ หิมะ มาเก็บเห็ดนี่
เห็ดปวกไก่เนาะ
โอ้ สุปากดังหลายคนสิมา
พี่น้องครับ ยายบัวลภามาจอบเก็บเห็ด สบายดียายบัวลภาและทีมงาน ยายบัวลภา
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลอยมาเข้าป่าเก็บเห็ดเนาะ ระวังเด้อ มาเก็บผู้เดียว งูตอดเด้อ เจ้าเห็นจะบ่คาบงูหั่น นี่ นี่
งูสมัยใหญ่แท้ โอ้ย โอ้ย งูสมัยใหญ่แท้
ยายบัวลภาเก็บเห็ด มีคาบงูนะพี่น้องครับ ตัวบักใหญ่พี่น้อง
งูสมัยใหญ่แท้
งูจังแม่นี่
โอ้ บ่แม่นงูสิงดง
จักแล้วคาบงูพี่น้อง
คาบงูสมัยใหญ่กะโดะ
ระวังงูคาบหัวเจ้าเด้อ มาลอยเก็บเห็ดคนเดียวนะ
ป้า เป็นตาย้านแท้
พี่น้องครับ
ฮอดงูไหม
โอ้ ไปเบิ่งงู
โอ้ ใหญ่แฮงพี่น้องพุ้นนะ
ป้า เป็นตาย้านแท้เนาะ งูสมัยใหญ่แท้
จะเบิ่ง
น้องเอ้ย ที่มาเบิ่งคาบงูใหญ่ สร้างมาใหญ่เป็นวาสองวาพุ้นน่ะ โอ้ หันหน้าเข้าไปสวนยายบัวลภาคักๆ เลย โพดโพดโพด เป็นตาย้านแท้อันนี้ ป้า ประมาณ 2 วาพี่น้องเอ้ย
งูยังแม่นี่ จะว่า
โอ้ สิงดงพุ้นแหละ
งูสิง สิงเสือ
สิงจักสิง
มาลายงูสิงเนาะ
ลายงูสิง งูสิงใหญ่ สร้างอ่านเป็นหยัง อย่าปาก คนสิมาเก็บเห็ดนำ
มา
โอ้ย จังแม่นเห็ดปวกน้อยพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่
เอาไปคือกันพี่น้องกันเลย
เบิดแล้วบ่
ยังพี่โหความมาหลายพี่ เม็ดง่ายบ่มัน เก็บเม็ดมือก็บ่หมดเห็ดนะ
แม่ แม่
อยู่นี่ก็คาบงูเห่าเลยเจ้าเอ้ย บาดนี้ โอ้ พี่น้อง ไป ขวัดไปขวัดมา เพิ่นคาบงูเห่าบาดนี้
อันใดแม่
นี่ ป้า เบิ่งแน่นี่ โอ้ งูเห่า
จักงูเห่า จักงูสิงเนาะ
จักงูเห่า จักงูสิง สังมาหลายแท้ดงนี่ สร้างมามีแต่งู ตาย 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 จักกันไดสิหาเห็ด เป็นตาย้านเฮ้ย เป็นตาย้านงูกับปานนั้น โอ้ จักหน่อยก็ออกเมือแหละ จักสิเก็บเห็ดเม็ดคือบ่นี่ ขวัดไปขวัดมา งูนอนของน่งอยู่สิไปได้ โอ้
เป็นดอกคักขนาดเนาะ
เป็นดอกคักใช่ของเนี่ยผู้ เห็ดพวมออก เห็ดพวมงาม
ฝนหากระตก
ฝนตกแล้วมันละออกแล้วบัดนี้ มันฝนตกแน่ แดดออกนำจักหน่อยบ่ เห็ดปวกน้อยนี่ออก เห็ดปวกใหญ่ออกได้บัดนี้ เคยเก็บบ่เห็ดปวกใหญ่ โพดโพด สองมาดกมาหลายเถอะวะ โอ้ ดังหลายคนผัดสิมา คนสิผัดสิได้ยินบาดนี้
คนสิตื่นเนาะ
คนสิตื่นแล้ว เขาสิมาเก็บนำ เขามาตัดฟืน เขาสิมาเอาเห็ดนำ ยายบัวลภาก็ขี้ถี่นำเลย
จบแล้วทำไงเด้อ ไปเร็วมันจ้า
จ้า
ดอกพอดีเนาะแม่เนาะ
โอ้ย ลายงามเนาะ สับมาดอกกันพอดีงามเลย แซ่บได้เห็ดอันนี้ หอมหอมหมกค่ะ
นี่มองอยู่นี่ปะ
โอ้ ในกระปานหัวก็มีได้ ข้างคาบงูหันดี ตึงคาบงูก็เลยแล่นมาข้างนี้ก่อน
ได้แล้ว
ยังแมงคาบงู
มันยังมีเชื้ออยู่เนาะ
แม่น มันมีเชื้ออยู่
แล้วเห็ดปลวกใหญ่เด้อ
แล้วเห็ดปลวกใหญ่ก็เอานี่นี่แหละ ก็ได้นี่แหละ ออกขนาดเห็ดปลวกใหญ่ก็ได้
โอ้ ส่ำนี้ก็พอแกงแล้วครับพี่น้องนี่ ได้บ่แม่ ถ้วยน้อยหนึ่งนี่
ได้ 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 เดี๋ยวแม่
พี่ พี่ มานั่งปุ๊
โอ้ เป็นตาย้านคาบงูว่ะ อย่าให้แม่เป็นคาบงูอีกคะแนะ ว้า โอ้ ใบเม็ดง่ายเด้อ โอ้ แห้งขวัดแห้งเห็ด มันลี่เห็นใบโต หลังเขาดีนี่บ่
มา มา ทางนี้ก็มีได้ พูด เออ
นี่บ่ โอ้ อยู่ในงูแต่
ออกใกล้งูเนาะ
ออกในงูเนาะ อันนี้ แต่ย่านใช่ปะ
เบิ่งยายบัวเก็บเห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดปวกไก่
เก็บเห็ดปวกไก่คาบงูก่อน ใหญ่กระดอกพี่น้องเอ้ย
หมดแล้วบ่แม่
หมดแล้ว มันน้อย มันยังหาก็ออก
หาออกเนาะ
ไป ไปทางที่บัดนี้
หาอยู่หากินครับ ตาย้านแท้งูนี่ก็ได้ อ๊ะ
หมดแล้วบ่ต้อง
นี่บ่
หาเริ่มๆ มันก็เห็นนะคะเด้อ บ่ต้อง
อันนี้คักๆ เนาะ ออกอยู่ข้างสวนเลย ข้างฮั้วเลยพี่น้องนี่
ละเนาะ หลายละ พออันนั้นละ
พอแล้วเหรอ ไหน ทำภาพจบ